เพราะเพราะอะไรถึงเอามือปิดฝน เพราะว่าไม่มีหมวกกันน็อกใช่ไหมเออ
หมวกกันน็อก เราอะ
มีคนเจ็บไหมไปโรงพยาบาลแล้วหรือไงอ๋อป้าเจ็บใช่ไหมเจ็บเจ็บเจ็บเยอะไหม
เยอะเลย ที่จ่าไข่เจียว
อ๋อ ครับใช่ครับสวัสดีครับแม่ แม่แม่มายังไง
ก็มาปกติออกจากโรงเรียนจันทร์ก็ขี่มาแล้วน้องก็มาชนตูดอ่ะ
อ๋อน้องมาชนตูด
พอดีหนูหนูหนูไปฉี่ให้หนูเอามือปิดฝนมาค่ะ
นี่ไงเรามาเพราะเพราะอะไรถึงเอามือปิดฝน เพราะว่าไม่มีหมวกกันน็อกใช่ไหม
หมวกกันน็อกอยู่อีกรถนึง
เออ เห็นไหม
หนูรีบ
นี่คือความสำคัญของหมวกกันน็อกเพราะฉะนั้นน่ะใส่เถอะ
ว่าป้าก็มาของป้าดีๆออกจากโรงเรียนจันทร์มา
อืมเห็นไหมล่ะ ว่ามันเสียทัศนวิสัยการมอง
แล้วก็มาโอ้โห เราก็ใส่หมวกของเรามาดีๆเยอะเลยเจ็บ แล้วน้องเจ็บอะไรบ้าง
อ๋อ น้อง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 เจ็บไหมไม่เจ็บใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวป้าไปหาหมอก่อนป้าไปหาหมอก่อนไปโรงพยาบาลก่อน ไปด้วยกันแหละไปด้วยกันแหละ
พ่อจะไปโรงพยาบาลนะ
เออไปโรงพยาบาลนั่นแหละไปด้วยกัน ตะวันหินชุดหกศูนย์สองเป็น
ศูนย์แปด
จระเวนสามศูนย์โสิบที่เหตุด้วยเป็น
สี่เก้าสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
ได้ไหม ขวางขวางเออ ตั้งได้ไหมตั้งตั้งขาตั้งได้ปะ
เอาเชือกให้พี่